สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะวันนี้นะคะเราจะมาต้มปลากันนะคะ อันดับแรกคุณผู้ชมมาดูปลากันก่อนนะคะ ปลาของเรานะคะ วันนี้เราเลือกปลาจวดมานะคะปลาจวดเหลืองเราเรียกว่าปลาจวดเหลืองนะคะ ปลานี้จะมีลักษณะเป็นเนื้อขาว เนื้อจะเป็นสีขาวนะคะ รูปร่างของเขานะคะ รูปร่างของเขาก็คือจะ เป็นคล้ายๆรูปไข่อะค่ะแบนๆนะคะ ลีลียาวรูปร่างลายาวลีลีนะคะ แล้วก็ลักษณะตัวของเขานะคะ ก็จะแบบเป็นตัวลักษณะแบนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนื้อของปลานี้นะจะเป็นสีขาวนะคะ มีรสหวานและมันค่ะ นะคะ นี่ข้อดีประโยชน์ของปลานะคะ ประโยชน์ของปลาจวดเราเรียกว่าปลาจวดเหลืองนะคะปลาจวดนี่มีหลายพันธุ์นะคะ แต่วันนี้เราเลือกปลาจวดเหลืองมา ที่เขาเลือกปลาจวดเหลืองก็คือครีบเขาจะเป็นเหลืองๆหน่อยข้างๆนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นเหลือง หัวก็จะเหลืองนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ น้ำ3ถ้วยนะคะคุณผู้ชม น้ำ3ถ้วยนะคะ จากนั้นเราน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เต้าเจี้ยวไปค่ะ เราจะต้มกับเต้าเจี้ยวนะคะปลาจวดเหลืองนี่ทำได้หลายแบบนะคะ วันนี้แต่วันนี้แบบนี้เราต้มนะคะ เอา2ช้อนก่อนนะคะ และน้ำปลา1ช้อนค่ะ นะคะ ปลาจวดเหลืองนะคะ เวลากินต้องกินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ไม่ง่ายๆค่ะ ปลานี้ต้องเลือกสดใหม่นะคะ คุณผู้ชม วันนี้ปลาของเรา500กรัมนะคะ ปลา500กรัมนะคะ คุณผู้ชม สดใหม่ค่ะนะคะ วิธีการเลือกปลานี้ค่ะ เวลาเราจะซื้อนะคะ เราต้องเลือกปลาสดใหม่นะคะ ถึงจะดีนะคะ ค่ะ ปิดฝานะคะ เพื่อให้เขาเดือดค่ะ เดือดพุ่งเดียวก็ใช้ได้ค่ะ ปลาจวดเหลืองนี่จะทำได้หลายแบบนะคะ ต้มก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทอดก็ได้ หรือว่าไปทำอาหารอย่างอื่นก็ได้นะคะ ต้มกะทิก็ได้อร่อยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะต้มกะทิกันบ้างนะคะ วันนี้เราต้มกับเต้าเจี้ยวก่อนนะคะ อร่อยนะคะ กินเป็นแกงจืดนะคะ กินปลานะคะ เตรียมค่ะ เตรียมอะไรคะ ได้เวลาค่ะ <laughs> ได้เวลากินค่ะ ทุกคนชอบค่ะ นะคะ ต้มง่ายๆนะคะ วันนี้น้ำ3ถ้วยนะคะ คุณผู้ชม น้ำที่เราใส่ไปเนี่ยเป็น3ถ้วย แล้วก็จะมี เต้าเจี้ยว2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าใครชอบซีอิ๊วก็เติมซีอิ๊วได้นะคะ เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แต่เวลากินเนี่ย บางคนก็อาจจะชอบกินหยอดนะคะ ได้หลายแบบค่ะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาเดือดสัก2พุ่งแล้วกันนะคะ ให้เดือด2พุ่ง จะได้ปลาจะได้สุกๆ เนื้อขาวนะคะ อร่อยนะคะ คุณผู้ชมลองทำดูบ้างนะคะ อร่อย แต่ว่าคุณผู้ชมเวลาไปเลือกนี่ ไปเลือกปลาสดหน่อยนะคะ เนื้อเขาจะขาวแล้วก็หวานค่ะ อร่อย หวานมันนะคะ เนื้อจะมัน พอแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ฟองเราไม่เอาเราก็เอาทิ้งนะคะ ได้เวลากินนะคะ ไปกินกันเลยค่ะคุณผู้ชม สำเร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ กิน2ตัวก่อนนะคะ เอา3ก็ได้จะได้สวยๆนะคะ วันนี้กินคนเดียวนะคะ อยู่บ้านนะคะ ไม่ไปไหนนะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อาหารสดใหม่นะคะ ที่ทำนะคะ ต้องสดใหม่ถึงจะดีนะคะ ทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะ อย่าทิ้งเอาไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาจวดเหลืองค่ะ ปลาจวดเหลืองนะคะคุณผู้ชม สำเร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ ไปกินข้าวกันเลยค่ะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวกินกับผัดพริกด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ